สวัสดีครับ ผมเซลแขก Honda BigWing อุบลนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะครับประจำเดือนธันวาส่งช่วงท้ายปีนะครับผมว่าของเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับสำหรับรถ Big Bike Honda จาก Big Wing อุบลนะครับมาดูกันเลย สำหรับรุ่นแรกนะครับเป็นในส่วนตัวพี่ใหญ่นะครับเป็นในส่วนตัว เอ็น ที หนึ่งพันนะครับสำหรับตัวนี้ของเรามีพร้อมรับเป็นสีเทานะครับตัวนี้ก็ในส่วนตัวโปรโมชั่นของเราก็จะเป็นในส่วนตัวเรทดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแล้วก็ของแถมส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับในส่วนของตัว เอ็น ที หนึ่งพัน ตัวถัดมานะครับเป็นในส่วนตัว เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับรถมีพร้อมรับทั้งหมด สาม สีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำสีแดงแล้วก็สีเทานะครับตัวนี้ก็ยังได้คงเป็นในส่วนตัวดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ส่วนลดของแถมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว Trans L นะครับ XL เจ็ดห้าศูนย์ นะครับผมตัวนี้ก็ได้โปรโมชั่นดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของตัว XL เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ของแถมส่วนลดมูลค่าสูงสุดอยู่ที่ สามหมื่น บาท ถัดมานะครับเป็นในส่วนตัว เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับผมก็จะมีพร้อมรับทั้งสองสีเลยสีดำแล้วก็สีแดงนะครับตัวนี้ก็ดังยังคงได้ดอกเบี้ยของ Motor Show อยู่นะครับ Motor Expo อยู่อ่ะแล้วก็ในส่วนลดของแถมมูลค่าสูงสุด สามหมื่น บาทนะครับ ถัดมานะครับเป็นในส่วนของตัวรีวิว หนึ่งพัน นะครับผมตัวนี้เพิ่งเข้าร้านมาใหม่ๆเลยตัวนี้ก็ได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ของแถมส่วนลดมูลค่า สามหมื่น บาท ถัดมาเนี่ยครับในส่วนของตัว เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับมีทั้งหมด สาม สีนะครับผมก็เป็นในส่วนตัว Standard นะครับ Dynaco แล้วก็ตัว Adventure Sport นะครับตัวนี้ก็ยังคงได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ของแถมมูลค่าสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ Adventure Sport พร้อมรับสีขาวนะครับ Dynaco สีขาวแล้วก็สีแดงพร้อมรับครับผมส่วนตัว Standard พร้อมรับทั้งสามสีนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า หก หก สอง สาม นะครับผม <coughs> ในส่วนของตัวโชว์รูม Honda Big Wing อุบลนะครับสำหรับวันนี้เราก็มีในส่วนตัวแนะนำโปรโมชั่นเบื้องต้นนะครับในส่วนของตัวไม่ว่าเป็นโปรดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเรทดอกเบี้ยของ Motor Expo ยังคงได้อยู่แล้วก็ในส่วนของตัวส่วนลดต่างๆนะครับผมถ้าท่านใดสนใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า หก หก สอง สาม Honda Big Wing อุบลยินดีให้บริการนะครับ